วันนี้สุ้ <'s on> <radio> <may telling museums> <IS together> ้ยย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 ยเเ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 เีีีีีีีีีแแมม่่งงสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมมิสเตอร์แชททวีนะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่าเออเออเฉยแหละชื่อเกมยาวนะช่างแม่นเถอะเออแบบว่าให้เรานะครับหากระดาษนะครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมของผีอินโดนะครับเป็นซีรีส์นะครับอันนี้เป็นผีแบบผีผ้าห่อศพนะครับโอเคท่านผู้ชมครับ ก็ไปกดเล่นเลยมั้เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ท่ามกลางป่าช้าป่าช้าใช่ไหมเออช้าจริงแย่กูเดินช้าเอาเดินไม่ได้เอาผมกดเดินไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับเอ้าว้าไอ้เหี้ยมึงให้กูตั้งค่ากดได้วยแมไอ้ชิบหายก่อนที่จะมาหลอกกูอะเหมือนมึงรีบอะ เออ <sk r ises> อย่ารีบขอร้องโอ้โหตัวเราเดินช้าม,มากท่านผู้ชมครับแล้วเกมนี้คือแบบโอ้โหแมปคือมึงแบบไม่มีที่อะไรมากันเลยเนมีแค่ต้นไม้สองต้นทั้งแมปนะฮะผีอินโดนี่คือแบบมันเป็นอย่างนี้เลยวะโอเคเดินไปเลยท่านผู้ชมครับไม่ม,ตมีต้นไม้ต้นไม้คือแบบห่างกันมากไม่มีที่ให้กูจุกเลยเนะีย <What? S 1> อย่าหลอกนะอียมันน <sk r ises> ่ากลัวท่านผู้ชมครับเสียงการโผล่ของมันคือแบบหลอนมาก แล้วผมต้องหากระดาษจากไหนเนี่ยจากต้นไม้หกต้นเหรอหรือกูต้องเก็บต้นไม้เหรอไม่ใช่เก็บต้นไม้พงขุ่นเหี้ยเก็บต้นไม้อ๋อนี่ไงกระดาษเก็บอีซี่ไปแล้ววะเหรอทำไมเกมนี้มันอีซี่ขนาดเนี้ยให้ใครเล่นเนี่ยฮเหรอวันนี้จบเห้ยเหี้ยแม่พ่องเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย <laughs> โอเคตั้งใจครับทุกชมครับผีแม่งคือแบบเฮียจ้องมองกูตลอดนะฮะโอ้โหต้นไม้ใหญ่มากยวเห็นคนหน้าตาสร้างแบบมากคือมึงทุ่มเทหน่อยก็ได้คือมึงทุ่มเทนหน่อยก็ได,นนได้ไม่ได้เลยวะแบบให้มันดูแบบรก,ก,กที่หนึ่งนะ่ยอันนี้คือแบบแบบกว้างมากไม่มีอะไรกั้นเลยเนี่ยอยุ้ยเฮียอุ้ยอะไรอะไรอะไรอไร้าอ้า อะไรนายไม่ได้แอมมาหรอกเราเป็นคนที่แบบว่ามีฮาคิสังเกตนะผมเป็นคนที่แบบว่ามีจิตสัมผัสที่ว่องไวเลยครับท่านผู้ชมครับว่องไวมากๆนะฮะเหมือนแบบว่าที่ผมดูนะครับว่าเธอไม่ได้สนใจผมเลแล้วนะครับเดี๋ยวเดโอ้โหวิ่งเหี้ยไอ้ฝัว์ข้างนอกมันก็โผล่อีเวนต์แล้วคือกระดาษต้องหายจากไหนวะแล้วคือแบบแบบมันแบบโอ้โหกว้างมากท่านผู้ชมครับกว้างแบบไม่มีอะไรกั้นเลยเดะท่านผู้ชมเข้าใจความหมายที่ผมพูดไหม มันไม่มีอะไรกั้นเลยมันอาจจะโผล่มาข้างหลังเนี่ยท่านผู้ชมครับอุ้ยฮิยไม่ยังไงสับข้างหน้าฮิยะที่เกมแม่งจำสกแกกูมากอะอย่าจำเยอะขอร้องแล้วก็ได้คือแบบโ,โหหายยากมากมันกงูงงเข็มใต้มหาสมุนอะไอชิบหายทำไมกระดาษมันหายยากขนาดนี้วะผมไม่เข้าใจครับท่านผู้ชมครับ Why s m i l ผมจะเล่นแบบไม่ตายเดฮะ เพราะผมมันเกร็งนะครับเออถึงกูเล่นเกมนี้ได้ประมาณห้าห้านาทีก็เถอะอุอ้ยเหี้ยแม่งอ่ะ <c oughs> <c oughs> อะไรของผีวะเก็บแหละโอ้ย oh <yeah. S 2> เกมนี้เหมือนสแตนดอร์แมนเลยต้องแบบว่าเก็บกระดาษนะครับมันเป็นพื้นฐานของเกมผีทั่วไปนะครับถืกว่า ต้องเก็บกระดาษนะไม่รู้ทำไมต้องเก็บกระดาษอย่างเดียวเนะี่ยมีกระดาษปะฮะหลัมีเถอะว่ายละ่ะอุ้ยเฮียโค้งตรงน้ากูเลยสัตว์เหี้ยโค้งอ่ะแม่งเอ้ยเมื่อะไรจะถึงเนี่ยกระดาษทำไมมันถ่ายยากขนาดนี้วะฮลัลโหลมึงให้กูหากระดาษจริงปหมเนะี่ยกระดาษอยู่ใต้ดินปะนี่กูต้องขุดดินปหมเนะี่ยเฮ้ยมันอยู่ใต้ดินอ่ะโอหต้นไม้ใหญ่มากผมเคยเห็นต้นไม้อย,อย่างนี้จริงๆนะครับคือแบบมันใหญ่มากมันมีจริงนะฮะต้นใหญ่ขนาดเนี้ย มันต้องมีจริงอยู่แล้วดิว่ากูทําเหมือนเป็นเรื่องอะไรอะเหมือนว่าแบบโลกนี้มีซูเปอร์แมนอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรมันโผล่จากไหนอุ้ยเฮียต้นไม้ต้นไม้ขู่กูผมได้สามชิ้นแล้วท่านผู้ชมครับโอเคกระดาษวิ้ยเฮียไอ้ซั์เป็นเฮียต่อยอย่าเไรเงยอโอ้กูได้แล้วกูผ่านแล้วกูผ่านแล้วผ่านแน่นอนครับท่านผู้ชมครับโอกาสผมผ่านสูงมาก ร้านเปอร์เซนต์บอกเลยว่าร้านเปอร์เซนต์ <_ d ata> เดินไปเรื่อยๆครับ <_ d ata> อุ้ยเฮียเหมือนว่าทางนี้กูสังเกตไปแล้วเอ๊ะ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 อะไรอะอะไรอะแม่ขอเดินริมๆก่อนนะครับส่วนใหญ่กระดานอยู่ริมๆนะฮะเฮ้ยนี่ไงกระดานกูเจอแล้วโอเคเลยชิ้นหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเราก็จะผ่านแล้วนะครับ <_ d ata> อะไรเฮีย อีซี่ขนาดนี้วะอุ้ยเฮียกูรอเล่นไม่อีซี่หรอกมาขอให้ผ่านด่านนี้ก็พอแล้วท่านผู้ชมครับผ่านด่านนี้กูเลิกเดิน <c oughs> จริงเหรอวะกูจะเลิกเดินจริงเหรอวะมันเร็วมากเลยเด้อโอ้เดีเกมหนึง่งอุ้ยแม่งเกมนนหนึ่งโคตรนานไปยังไปแล้วโอเคส่วนใหญ่ก็ไดนจะอยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีมีมีไอ้เชื่อไม่มีอุ้ยเฮีย แม่งจับสแกรกอ,ยอยู่เยอะแหละเวนเฮียพอนะจับสแกรเลยแซดโค้งเป็นสเลเดอร์แมนเลยเฮียโคบ่อยจังกระดาษอยู่ไหนกระดาษอยู่ไหนอุย้ยเฮียไม่ตรงหน้ากูเลยอย่ามองกูอย่างนั้นเอ้ยกระดาษครบแล้วอออีซี่ไปอะอีซี่เก็บดิเอามึงเก็บดิเฮียอ้อเจ็ดนาทีโอโ้โห อีีซ่โอเคท่านผู้ชมครับผมก็เออของการจบคลิปเพเท่านี้นะครับถ้าชอบพี่ลืมกดไลค์และกดสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเฮ้ยแต่เกรพีอินโดที่คือแบบมันจัสแกลแบบบ่อยมากท่านผู้ชมครับหัวใจผมนี่แบบจะวายทุกทีที่มันโผล่เออเอาจริงเลยแต่ก็บายๆนะท่านผู้ชมถ้าอยากให้ผมเล่นต่อก็บอกนะครับเผื่ออาจมีดั้งสอง